เฮ้เฮ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทั่วโลกค่ะ มาเจอกับคุณนกสวยเรือสลามมาค่ะ จ้าจ้า โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาโยกมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไผบอกหักกะสังหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวไปหาเอาไหม สุขทางใจ คือเด่นใส่หมอลำ จ้าเฮ้งานบุญอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียงเพลง ฝ่าพาเปียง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 บ่เคยเตียงสักเทื่อเรียง
สาวโสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อ
เฮ้เฮ้เบิกบานกันก่อนค่ะ วันนี้คุณนกเฉลิมฉลองนะคะ ยอดใหญ่เลยค่ะ งไงงงอ้าวไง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 งง เฮ้ จ้าจ้า มาค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนจะตื่นรู้นะคะ บอกเลยว่าใครดูคลิปนี้จะโค้งข้อสั่นสะเทือน ตับสั่นนะคะลำไส้สะเทือนอย่างแน่นอน <laughs> ตื่นรู้มากเดย์2ขอสั่งจิตค่ะยาวยาวยาวสวัสดียาวยาวยาว
ชีวิตของเฮา
อย่าเศร้าอย่าซึม ตึมตึมตึม ให้บนให้มันลืมคนที่ทิ้งเราไป
เป็นกันไง
บ่สนหัวปอดผู้ใด
เต้นหน้าเวที
เฮ้
ก็บ่สร้างความวุ่นวาย
จะสานุกไหม บอกเลยว่ายิ่งเต้นยิ่งรวยค่ะ ยิ่งเบิกบานงานยิ่งสำเร็จไวค่ะใช่ เฉลิมฉลองให้กับชีวิตใหม่ค่ะ เฮ้ เฮ้เฉลิมฉลองไว้ก่อน เดี๋ยวจักรวาลจัดให้ วันนี้คุณเต้นหรือยัง วันนี้คุณเบิกบานหรือยัง จ้าจ้า เฮ้เฮ้ เพื่อนหญิงพร้อมบอกค่ะ เพื่อนเทยพร้อมบอกค่ะ คนโสดขยับมา สิพายาว เฮ้เฮ้ สวัสดีคุณกระพลค่ะ เจ้าที่ของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึม ตรึมตรึมตึมสำเลียงตึมตึมตึมบนให้มันลืมบนคนที่ทิ้งเราไปเตรียมการไงเก่าบ่สนหัวปอดผู้ใด อย่าไปสนหัวปอดผู้ใดลูก ช่างแม่งมันช่างแม่งมันหัวใจมักมูลใครจะว่าจะด่าจะอิจฉานินทาแล้วแต่มันช่างแม่งมันลูกลุกขึ้นมาเบิกบานค่ะลูก ใช่ โอ้ยมวนเด้ คือสมมวนเถอะล่ะสวัสดีค่ะผู้คนทั่วโลกเลยสวัสดี แม่ยายปุ้ยส้มตำโอ้ยขออยากกินตำมะฮุงเจ้าคืออย่างนี้ มีส้มตำแบบ Delivery ไหมคะคุณส้มตำคุณปุ้ย เดี๋ยวโฆษณาจากบาทก่อนนะ ขอบคุณนะคะสนับสนุนรายการโดยนะคะ TSW ค่ะคุณนกสวยขึ้นนะคะพอกินอาหารเสริมของแบรนด์ตัวเองค่ะ อ่ะเป็นเจ้าของแบรนด์นะเนี่ยรู้ยัง สวัสดีนาราทิพย์เห็นนะเนี่ยเห็นนะเนี่ยอ่ะเข้ามาคลื่นนี้แล้วเบิกบานก่อนค่ะยิ้มร่าค่ะยิ้มมาค่ะหัวเราะมาค่ะมาเต้นไปด้วยกันค่ะบอกเลยว่าเงินเข้าหนักมากนะทีมงานเข้าถาโถมมาก น้องมากลายคนที่ตายแฟนใดบอกเคย
เฮ็ดให้เสียใจบ่เคยเฮ็ดให้เจ็บช้ำ
เฮ้ ยิ่งเบิกบานเงินยิ่งเข้า
หากัน
ฉันตามใจดำก็ทำใจน้องค่ะ มีความสุขมากสวยและรวยอีกแล้วโอ้มันเป็นเช่นนั้นแหละค่ะยามใดมันเต็มใจ กล้องมังไหม
แล้วเรื่องหยังน้องสิยอมจมปลัก
วิธีการเต้นนะเต้นกระโดดแม่งเลยอ้าปากด้วยลูกอ้าปากด้วยสัญลักษณ์แห่งความเบิกบานดูดเงินดูดทองค่ะ
ใจคบผู้หญิงหลายคน
น้องบ่สนของพ่อสำนี สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของจังสิหาอยู่ใสก็มี ตั้งแต่มือที่ไอทิมปาเนาะเฮ้ยเวลาที่เราบ่งึดจักเม็ดเนี่ยบ่งึดกับเรื่องราวลบๆนะคะ บ่งึดกับคนที่จะทิ้งเราไปบ่งึดกับคนที่จะมาว่ามาด่าเรานะบ่งึดจักเม็ด เราต้องบวกให้ได้ค่ะเราต้องยกระดับจิตของเราให้มันสูงให้มันเบิกบานค่ะใครที่ทุกข์นะใครที่มีความทุกข์อยู่ตอนนี้ลุกขึ้นมาเต้นค่ะ
ฉันไปหาคนใหม่น้องบ่ได้อยากเป็นควาย
คนไม่ก็ตอบหรือเปล่า คุณรู้ไหมพลังงานคือตัวเปลี่ยนแปลงชีวิตถ้าวันนี้คุณพลังงานอ่อนสวัสดีครูออยครูออย <laughs> ได้ของขวัญแล้วใช่ไหม
ไป
เฮ้ย
บ่อยากเว้า
ถ้าวันนี้คุณพลังงานคุณอ่อนนะคะเท่ากับผลลัพธ์อ่อน พลังงานสูงผลลัพธ์สูงค่ะ เกิดกับผู้ชายหลายใจกับผู้หญิงหลายคนเฮ้ย
น้องบ่สนของพ่อสำนี
ชาชา
สิไปทางใดก็ไป
ลุกขึ้นมาค่ะลูกลุกขึ้นมาค่ะ
หาอยู่ไสก็มี ตั้งแต่มือที่อ้ายทิม
เฮ้ย ตั้งแต่มือรู้จักกฎจักรวาลชีวิตดีดีโฮ้ยน้องสบายใจมากเลย น้องมีความสุขมากเลยโอเคไหมคะ โอ้ยบงึดจากเม็ด ชิวนะคะชิวกับเรื่องราวลบๆค่ะคุณโน้ตบอกเลยว่านะถ้าวันนี้คุณบวกไม่ขาดคุณต้องเต้นให้เยอะๆค่ะคุณต้องเบิกบานให้สุดๆเลยไม่งั้นคุณจะสั่งจิตไม่ได้เลยการที่เราจะสั่งจิตเห็นผลนะคุณต้องร่าเริงเบิกบานเนี่ย บ้าแม่งไปเลยอยู่ในคลื่นหนึ่งยืนหนึ่งนะลูกอีโทมสี
บ่อยากเว้ากับคนใจร้ายคนบ่จริงใจ
เข้ากับคนใจลาย มันเสียเว จะมีคนที่แบบเป็นทุกข์ที่เราเบิกบานช่างแม่งมัน
ผู้ชายหลายใจ
คนผู้หญิงหลายคนน้องมา
ขอพอสัก
เฮ้เฮ้ สวัสดีค่ะคุณขิมลูก โอ้น่ารักสวัสดีคุณนกมิสแกนโอ้ย มันเป็นเช่นนั้นแล้วขอบคุณมากค่ะคุณนกปฏิเสธไม่ได้เลยนะได้รับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะมารีวิว
น้องสบายใจ
น่ารักมากนะคะ FC ตัวยงนะคะ
แบบนี้
โอ้ยตั้งแต่รู้กฎจักรวาล <laughs> มีความสุขมากมากสวยแล้วรวยขึ้นมากทันที ตั้งแต่ <laughs> อะแดปเพลงอะแดปเพลง มันมีความสุขไม่รู้จะบอกยังไงเนี่ยเนาะเฮ้ย เมื่อไหร่ที่เรานะเบิกบานค่ะเจ้ากรรมนายเวรกระเด็นกระดอนเจ้ากรรมนายเวรคืออะไรก็คือพลังงานลบนั่นแหละก็คืออารมณ์ลบๆนั่นแหละมันกระเด็นกระดอน มันไม่ชอบคนร่าเริงเบิกบาน เวลาที่เรานั่งเครียดนะคะนั่งหงุดหงิดนะคะนั่งแบบว่าทุกข์ทรมานร้องห่มร้องไห้นะคะเจ้ากรรมนายเวรมันชอบมันจะสิงสถิตทันทีเลยนะเนี่ย <laughs> เฮ้ วันนี้คุณน้องนะเบิกบานมากเลย กระซ้ำแท้แม่ <laughs> กระซ้ำแท้แม่มันมวนมันมวนอยู่ในหัวใจละ <laughs> จะสอนแบบเบิกบานจะเป็นยังไงใครจะว่ายังไงแล้วแต่เลยนะคะ เฮ้แชะแชะคุณน้องเฉลิมฉลองยอดใหญ่นะคะเฉลิมฉลองผู้นำหลักล้านเฉลิมฉลองนะผู้คนทั่วโลกนะคะอู้สั่งซื้อสินค้ากับดิฉันเยอะมากเลยตอนนี้นิวล็อกนิวล็อกโอเคกรี๊ดไหวกรี๊ดไหวกรี๊ด <laughs> ไม่ต้องไปรู้ความหมายลูกเอาที่เบิกบานเนาะ เฮ้
ได้ยินเสียงดังตึมตึม
แอลก็ถึงอ่ะวันนี้จะให้คีย์เลยนะวันนี้ถ้าคุณอยากสั่งจิตได้สวัสดีค่ะผู้ใดนอกคือหัวให้ข่อยค่ะท่านนะสวัสดีทักทายค่ะมาแน่จำบางทีคุณน้องก็จำไม่ได้นะคะจำชื่อไม่ได้แต่จำหน้าได้อะไรอย่างเงี้ยนะ การที่เราจะสั่งจิตเห็นผลในวันนี้นะคะอ๋อเป็น คุณต้องโปรแกรมแบบฝังรูปฝังรอยทั้งภาษาท่าทางค่ะบวกกับการสั่งจิตค่ะมันจะเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอนภาษาท่าทางก็อย่างเงี้ยที่กำลังพูดอยู่นี่ไง เฮ้ ฉันโคตรสวยและรวยมาก ตายแล้วตายแล้วผู้คนทั่วโลกนะรักและศรัทธาฉันมากเลยเวลาที่เราเนี่ยคะจะสั่งจิตตัวเองอ่ะคุณต้องมีนะรู้สึกความรู้สึก feeling อ่ะมาแล้วองค์ลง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 พี่น้ององค์ที่ฉันลงแล้วนี่ค่ะโอเคไหมคะเพิ่มอ่ะโอเคโอเคภาพชัดสัญญาณชัดโอเคไหมคะไม่ได้เสียบไมค์เนาะแต่ว่าได้ยินเสียงชัดเนาะตอนนี้ดิฉันจะโดนไล่ออกจากหมู่บ้านแล้วนะคะว่าเสียงดังสงสัยจะได้ไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคุณนกนะคะสั่งจิตเองตื่นรู้มากเลยกับคอร์สนี้นะคะซึ่ง เอา ว่าดีนะซึ่งคุณรู้ไหมคะคุณรู้ไหมอ่ะสักครู่หนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สักครู่หนึ่งเลยค่ะ อ่ะมาแล้วค่ะต่อ สวัสดีคุณคำหลู่เชียงใหม่เช้าค่ะเจ้าสวัสดีค่ะค่ะเจ้าค่ะ <laughs> วันนี้ถ้าคุณอยากสั่งจิตนะคุณต้องมีภาษากิริยาท่าทางบวกกับคำพูดของคุณที่มันฝังลงไปค่ะที่มันสั่งจิตเข้าไปใน DNA ของคุณค่ะอ่ะยกตัวอย่างเช่นคุณนกจะสั่งจิตตัวเองนะคะแม่งเอ้ยธุรกิจที่กูทำแม่งโคตรมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือเลยใครที่รู้จักกูแม่งโคตรโชคดีเลยทุกคนจะมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือไปทั่วโลกธุรกิจกูวะยิ่งส่งต่อทั่วผู้คนไปทั่วโลกยิ่งกูมั่งคั่งยิ่งกูมีความสุขมากเท่าไหร่ธุรกิจกูยิ่งเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูไปมากขึ้นเท่านั้นเวลาที่เราพูดนะให้มีความรู้สึก feeling มาค่ะ feeling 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 ค่ะแล้วกริยาท่าทางค่ะมันต้องมาและคำหนึ่งนะคะคุณระวังดีๆเวลาที่คุณเผลอนะคะจิตของคุณเวลาที่คุณเผลอจิตของคุณค่ะเช่นโอ๊ย โอ๊ย หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นคำด้านลบคุณระวังนะคะจักรวาล say yes เร็วมากเลยเวลาที่เราจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่เมื่อไหร่ที่คุณยังบวกไม่ขาดหรือเมื่อไหร่ที่คุณยังมีลบอยู่แม้กระทั่ง001คุณจะไม่ได้ของขวัญของขวัญจะไม่มาโอเคไหมคะของขวัญจะไม่มาค่ะของขวัญคืออะไรเช่นคุณโปรแกรมจิตอะไรอะ100 ล้านใช่ไหมหรือธุรกิจของคุณเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูคุณต้องพูดพร้อมกับภาษากายลีลาท่าทาง action ค่ะรู้สึกไปเลยว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าฉันรวยมั่งคั่งฉันสวยแล้วรวยมากคือแบบสวยแบบไม่มั่นใจอ่ะอันนี้ก็ไม่ใช่สั่งจิตไม่เห็นผลอยู่แล้วค่ะเวลาที่เราพูด feeling ต้องมาค่ะ สายตาค่ะสายตาต้องไม่ล็อกแรกค่ะสายตาต้อง eye contact ค่ะเวลาที่เราพูดโอเคไหม เวลาที่เราพูดอะไรก็แล้วแต่ค่ะเราต้องมั่นใจนะความมั่นใจมันจะออกทางสายตาโอเคไหมคะ ไม่งั้นมันจะสั่งจิตไม่เห็นผลให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ธุรกิจที่ฉันทำมันโคตรส่งต่อไปทั่วโลกเลยโอ้โหยิ่งกูมีความสุขนะธุรกิจกูยิ่งมั่งคั่งรุ่งเรืองเฟื่องฟูไปทั่วโลกธุรกิจกูเปิดแต่มีแต่คนที่แบบเป็นคนมีบุญมีศีลธรรมนะอู้มีแต่คนดีมีแต่คนแบบมีบุญนะมีทุนและมีใจนะมาร่วมธุรกิจกับกูเยอะแยะมากมายตายหาแล้วกี้กันนี่กูจะขี้ทำเนี่ยกูนิ้วเราไปหมดแล้วกี้ สั่งจิตค่ะโอ้อาฉันก็แบบค่อนข้างจะเล่นใหญ่รัชดาลัยนิดนึงนะคะ นะมันค่อนข้างจะ advance นะคะคุณเข้าใจคำว่า advance ไหมคะมันไม่ใช่ธรรมดาไงฟังรู้เรื่องก็รู้เรื่องเนาะอันนี้คือสอนฟรีค่ะดิฉันเอามาส่งการบ้านฉะนั้นนะจะไม่พูดเยอะค่ะไม่พูดเยอะ feeling ได้ไหมสนุกสนานบ้างเบิกบานร่าเริงอยู่ในคลื่นหนึ่งไหมเบิกบานวิติสุขถ้าวันนี้คุณขอบคุณได้ค่ะขอบคุณตัวเองก็จะขอบคุณร่างกายของฉันนะขอบคุณศีรษะสมองอันสุดสริยะของฉันขอบคุณร่างกายของเราเนี่ยขอบคุณร่างกายอันทรงพลังเนี่ยขอบคุณพระเจ้าในร่างมนุษย์ของฉันนะคะเก่งปังทรงพลังโอ้ยหุ่นดีเซ็กซี่หน้าเด็กออร่ามากเลย พูดแล้วรู้สึกว่ามันเป็นไปแล้วค่ะเมื่อไหร่ที่เรานะคะโปรแกรมให้เรารู้สึกไปด้วย คำพูดหรือว่าพลังที่เราพูดออกมามันต้องมีพลังมันต้องมีความรู้สึกมันต้องมี feeling ในนั้นมันต้องมี feeling ในนั้น get ไหมคะ get ไหมคะอันนี้คือสอนฟรีนะคะนี่คือสอนฟรีที่ฉันออกมาส่งการบ้านค่ะและที่สำคัญเนี่ยอยู่ในคลื่นหนึ่งค่ะไม่งั้นสั่งจิตไม่ได้ค่ะถ้าวันนี้คุณตก flow ของจักรวาลนะคะตก flow ของจักรวาลคืออะไรคุณแบบว่าบวกไม่ขาดนะคุณมีอารมณ์ paranoid นะคุณมีอารมณ์แบบหงุดหงิดนะคะไปฟังคุณครูโคตรตื่นเต้น คุณไปฟังคุณครูโคตรใจดีใจตื่นเต้นถนัดค่ะ ขอบคุณนะคะเจ้าคุณคำกรูคำเจ้าค่ะขอบคุณค่ะเจ้าขอบคุณค่ะเจ้า นะคะใครเจอคุณนกโคตรโชคดีคุณนกจะยกตัวอย่างการสั่งจิตของคุณนกอย่างนี้นะคุณนกจะเริ่มต้นจากการให้พลังตัวเองก่อนเพราะคุณนกรู้ว่าพลังที่ยิ่งใหญ่มันก็คือตัวฉันเองนี่แหละถ้าวันนี้เราไม่มีพลังเราจะเสกได้ไหมไม่ได้เราต้องมีพลังก่อนไงพลังมันต้องมาจากตัวเราไง หรือว่าคุณพลังอ่อนมากเลยพลังแบบอ่อนแบบตอบแตบตอบแตบจะดับแหล่ไม่ดับแหล่ถ้าคุณพลังอ่อนคุณจะเสกไม่ได้นะคะผลลัพธ์คุณจะตกมากๆเลยระวังดีๆฉะนั้นตื่นเต้นค่ะ high energy ค่ะเบิกบานค่ะร่าเริงสดใสค่ะอีกาดีดาแต่แล้วนิ้วล็อกทีมงานเข้า ได้ไหม ได้ไหมมันค่อนข้างจะ feeling เยอะมันค่อนข้างจะแบบโอ้มัน advance นะคะ ได้เดี๋ยวนี้คนแถวนี้คนแถวนี้ก็ว่าหาว่าดิฉันบ้าแล้วนะคะไม่เป็นไรเนาะฉะนั้นนะอะไรที่เราโปรแกรมแล้วเรามีความสุขโปรแกรมใครกับตัวเองนะหน้ากระจกไปเลยในห้องน้ำก็ได้ get ไหมคนที่ทำเท่านั้นคือคนที่ได้ค่ะคนที่กินเท่านั้นคือคนที่อิ่มโอเคไหมคะไม่ทำก็แล้วแต่มึงกูบอกฟรีกูสอนฟรีโอเคเนาะ คุณต้องทำแล้วเป็นจริงค่ะเกิดขึ้นจริงหมดเลยใครเจอกูแม่งโคตรโชคดีแม่งเอ้ยใครเจอกูแม่งโคตรชีวิตเปลี่ยนแม่งทุกคนธุรกิจที่กูทำนี่โคตรส่งต่อความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูให้กับผู้คนไปทั่วโลกยิ่งกูมีความสุขร่าเริงสดใสเบิกบานมากเท่าไหร่เงินทองยิ่งไหลเข้ามาเทเข้ามาธุรกิจก็ยิ่งขยายเติบโตไปทั่วโลกเปิดรับขุนพลฟ้าที่มีบุญมีบารมีเข้ามากรีทัพกรีธามาร่วมงานกับกูทุกคนรักศรัทธาในตัวกูมากทุกคนเปลี่ยนแปลงชีวิตเมื่อเจอกู ใส่พลังค่ะโอ้โหบอกเลยว่าขนเต้นนะ <laughs> ขนดิฉันเต้นขนลุกขนมันพองมันเต้นหัวขนหัวลุกรู้เลยว่าเฮ้ยผลลัพธ์มันจะเปลี่ยนแปลงมากแต่บอกไว้ก่อนนะก่อนที่คุณนะคะจะได้ผลลัพธ์ใหม่ผลลัพธ์ใหญ่คุณจะมีคลื่นมากระทบคุณค่ะคลื่นใต้น้ำหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ คลื่นหรือว่าอะไรนะที่มันมากระทบเราอาจจะเป็นปัญหาหรือว่าอุปสรรคที่มันเข้ามาทำให้เราต้องแบบว่า อุ๊ยเจออีกแล้วว่าอุ๊ยไม่ไหวแล้วอุ๊ยเจออีกแล้วเหรอกูอะไรพวกเนี้ยมันจะเจอคลื่นค่ะถ้าวันนี้คุณยังไม่มีคลื่นมากระทบหัวใจคุณนะคะคุณก็จะยังไม่ได้ของขวัญชิ้นใหญ่นะคะ จำไว้เสมอนะลูกอะไรที่มีผลต่อหัวใจที่มีอิทธิพลต่อหัวใจมากที่สุดผลลัพธ์แม่งโคตรใหญ่โอเคไหมอะไรที่มีอิทธิพลต่อหัวใจเรามากที่สุดผลลัพธ์แม่งโคตรใหญ่ฉะนั้นมึงไม่มีหน้าที่ไปสงสัยไปพารานอยไปหงุดหงิดไปน้อยใจไปโมโหอะไรก็แล้วแต่ มึงอยู่ในคลื่นหนึ่งมึงบอกค่ะอ๋อมึงทะเลาะกับแฟนอ๋อของขวัญชิ้นใหญ่ก็เลย ล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านขอบคุณของขวัญชิ้นใหญ่ขอบคุณซุปเปอร์วีเข้ามากูแม่งโอ๊ยกีทับกีทาทุกคนวิ่งเข้ามาหากูพร้อมรับสถานตัวกูมากโปรแกรมอยู่อย่างนั้นค่ะมันเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอนแล้วแต่เลยนะคะนี่คือสอนฟรีนะคะถ้าสนใจอยากเรียนคอร์สกับครูสิตาก็ไปติดต่อที่แอดมินนะคะโรงเรียนคอร์สนะคะสั่งจิตให้มั่งคั่งนะคะแบบ advance กับครูสิตาครูสิตาจะแจกนะเทคนิคการสั่งการงานให้มั่งคั่งให้มันแบบ advance อ่ะโอ้ผู้คนทั่วโลกต่างรักสถานตัวฉันทุกคนต่างลุมกรีทับกรีทามาร่วมธุรกิจกับฉันอย่างง่ายดายมันค่อนข้างจะ advance แบบไปทั่วโลกไงไปทั่วโลกฉันคือคนระดับโลกดึงดูดแต่คนระดับโลกเข้ามาดึงดูดแต่คนเก่งคนมีบุญคนมีทุนคนนี้มีศีลธรรมโอ้ยขุนพลฟ้ากรีทัพกรีธามาร่วมธุรกิจกับฉันรักศรัทธาในตัวฉันมากทุกคนมาเกิดปั๊บทุกคนทั่วโลกต่างศรัทธาในตัวฉันทุกคนเจอฉันเปลี่ยนแปลงชีวิตไปทั่วโลกเลย โปรแกรมจนมันเป็นจริงขอบคุณจักรวาลที่ confirm ค่ะเห็นไหม111โอ้ยจักรวาลรักคุณนกค่ะนั่นแหละฉะนั้นจักรวาลมั่งคั่งเหลือเฟือค่ะ คุณนกไม่หยุดการเรียนรู้ค่ะไม่มีชินชาไม่หูชากับคำสอนครูไม่มีคำว่าหูชาถ้าคุณชินชากับคำสอนครูบาอาจารย์ชีวิตคือผลลัพธ์มันไม่เกิดอยู่แล้วผลลัพธ์มันไม่เกิดวันนี้เรียนลงมือทำเรียนลงมือทำเรียนลงมือทำเรียนแล้วก็ลงมือทำ get ไหมคะไม่ทำก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะ เอาไปโปรแกรมตัวเองค่ะเอาไปสั่งจิตตัวเองอะสั่งจิตตัวเองมันต้องมี feeling ต้องมีอารมณ์ต้องมีความรู้สึกอารมณ์และก็ความรู้สึกท่าทางค่ะอยู่ในคลื่นหนึ่งยืนหนึ่งนะคะสวัสดีลูกครูพานะคะ อยู่ในคลื่นหนึ่งยืนหนึ่งไหมคะทั้งวันไหมคะหรือว่าอยู่เป็นบางครั้งนั่นจะเป็นเหตุผลที่ดึงดูดไม่ได้อะค่ะมันต้องอยู่ในคลื่นหนึ่งยืนหนึ่งตลอดเวลาเลยอะค่ะ get ไหมคะอยู่ได้ไหมคะคลื่นหนึ่งยืนหนึ่งนะคะ คลื่นหนึ่งคืออะไรคือคลื่นที่มันดึงดูดได้อะค่ะปิติสุขบอกรักขอบคุณกตัญญูละลิกละลิอยู่ในคลื่นนี้อยู่ในคลื่นนี้อย่าไปอยู่ในคลื่นอื่นโอเคไหมคะอย่าไปอยู่ในคลื่นสงสัยอย่าไปอยู่ในคลื่น กังวลนะกังวลมักจะดึงดูดเรื่องราวกังวล เข้ามา คุณกังวลเรื่องไหนอยู่ตอนนี้เรื่องนั้นจะขยายจะมีปัญหาทันทีกังวลเรื่องสุขภาพเดี๋ยวสุขภาพก็แย่ค่ะเดี๋ยวก็มีเหตุอะไรไม่รู้เกิดขึ้นกับสุขภาพคุณกังวลเรื่องการเงินเดี๋ยวการเงินก็ติดขัดอะ กังวลเรื่องความรักเดี๋ยวผัวก็มีชู้อะเดี๋ยวปัญหาความรักก็เกิดฉะนั้นอย่าไปอยู่คลื่นที่มันเป็นด้านลบกังวลเป็นด้านลบคลื่นสงสารเป็นด้านลบ อิจฉาริษยานินทาลบหมดลบหมด get ไหมคะใช่นะคะฉะนั้นคลื่นที่หนึ่งยืนหนึ่งคืออะไรปิติสุขสิขอบคุณสิขอบคุณร่างกายของฉันแม่เก่งปังมากเลยหุ่นดีเซ็กซี่หน้าเด็กออร่าหน้าใสมากเลย โคตรเก่งโคตรสุดยอดใครเจอกูโคตรโชคดีมากเลยสุดยอดมากโปรแกรมอยู่เนี้ยอยู่ในลูกของตัวเองนี่ค่ะโอ้หน้ากระจกไปโปรแกรมตัวเองนะถ้าคุณเป็นคนที่พลังอ่อนมากไม่มี ไม่มีพลังอะไปส่องกระจกนะคะแล้วก็จ้องตาตัวเองนะคะแล้วก็ขอบคุณตัวเองกอดตัวเองรักตัวเองโอเคไหมบอกรักตัวเองนะลูกอุ้ยนกสวยฉันรักเองมากเลยแม่รักหนูมากเลยแล้วนกสวยเก่งมากเลยนกสวยสวยขึ้นมากเลยนกสวยเก่งมากเก่งมากลูกเก่งมากสุดยอดมากปังมากลูกเฮงมากปังมากใครเจอครูนกโคตรโชคดีโปรแกรมค่ะก็ง่วนอยู่กับความสำเร็จของตัวเองง่วนอยู่กับนะการสั่งจิตแล้วไงอะใครแคร์นี่คะแล้วก็ไปเขียนสมุดจักรวาลด้วยโอเคไหมคนที่ทำเท่านั้นคือคนที่ได้นะคะดิฉันมาแบบรวดเร็วมาแบบ เร็วมากนะคะแล้วทั้งวันคุณนกจะเฉลิมฉลองนะคะ จะเป็นคนที่นะคะเฉลิมฉลองให้กับตัวเองบ่อยมาก เฉลิมฉลองบ่อยมาก ฉะนั้นหัดเฉลิมฉลองให้กับตัวเองกาแฟแก้วหนึ่งก็เป็นการเฉลิมฉลองแล้วเต้นเนี่ยการเต้นเนี่ยคือการเขย่า high energy นะคะคือการเขย่าพลังงานในตัวเองยิ่งคุณเต้นคุณเฉลิมฉลองบ่อยคุณยิ่งจะได้ของขวัญหรือเป้าหมายคุณจะสำเร็จเร็วมาก คุณจะโชคดีมากๆอ่ะ
เพื่อมันเศร้า ได้ตามเสียงเพล
เบิกบานค่ะลูก
ง
เฮ้เฮ้เฮ้ อยากรวยแต่ไม่ออกหน้ากล้องเป็นไปไม่ได้นะคะในยุค 5G นี้สร้างรายได้จากโลกออนไลน์มากมายเป็นกอบเป็นกำค่ะ เฮ้ ยุค 5G มันเปลี่ยนแล้วลูก นะมันเปลี่ยนแล้วนะคะคุณนกมาทำงานที่มันรวยได้ค่ะเฮ้งานที่มันรวยได้คือไม่ใช่งานที่เป็นลูกน้องใครค่ะลูกไม่ใช่งานประจำค่ะลูกเฮ้ ชะชะเฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ สวัสดีลูกแพทลูกเป้ super VIP ลูก super VIP ลูก มารวยมาสวยมาเฮงมาปังมายิ่งใหญ่ไปทั่วโลกไประดับโลกด้วยกันลูก
ได้ยินเสียงดังตึมตึม
แอลก็หึงอยากบรรเลง
อาการเป็นจังอยาก
เฮ้เฮ้ดองดาวเฮง แล้ว เรา เฉลิมฉลองให้กับผลลัพธ์ใหญ่มากตื่นเต้นมากเลยอ่ะ คนลุกคนเต้นไปหมดเลยตอนนี้น่ะ
หรือว่าเป็นน้ำเส้น นอนค่อยตำ
สวัสดีครูออนค่ะ แอลลันปัดลันปัดลันปัดแอลลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอลมันลันเฮ้คุณนกได้ผลลัพธ์เยอะมากเลยนะคะจากการลงเรียนคอร์ส คือรู้สึกว่าชีวิตจะเปลี่ยนมากอ่ะมันเปลี่ยนไปเยอะมาก ผลลัพธ์มันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ทุกครั้งเนี่ยที่ลงเรียนคอร์สตื่นเต้นมาก
เสียงดัง
ชะชะ เฮ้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  เบิกบานให้เยอะๆนะคะหนูคู่ควรมากค่ะแม่ มึงแค่ตัดสินใจถ้ามึงอยากรวยมึงก็แค่ลาออกจากความจนมารวยไปด้วยกันแต่ถ้ามึงอยาก <laughs> จนก็คืออยากจนในความคิดก็ทำเหมือนเดิมนะลูกไม่ต้องเปลี่ยนอะไรอะค่ะ
ได้ยินเสียงเพลง
ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทำเหมือนเดิม คุณนกก๊อปปี้คนสำเร็จค่ะก๊อปปี้ครูสิตาค่ะ
แอวลัน
โอเคไหมคะลูก ฉะนั้นธุรกิจออนไลน์มาแรงแล้วก็ทำให้เราสำเร็จเร็วมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณนกขอบคุณมากขอตัวไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสวยและชัดอลันอลันชีวิตก็เลยมันจะดูดีดูดีกฎจักรวาลทำให้มีวันนี้สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจอ่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะอย่าลืมนั่งสมาธิขอบคุณจักรวาล สวัสดีบอสคุณน้ำปังค่ะที่ฉันจะไปแล้วเนี่ย อย่าลืมนั่งสมาธิ18 9แล้วก็ขอบคุณตัวเองให้มากๆนะคะอยู่ในคลื่นหนึ่งยืนหนึ่งนะคะโปรแกรมจิตทางจิตตัวเองค่ะในด้านดีค่ะแล้วก็โปรแกรมสั่งทีรู้สึกบ่อยๆค่ะแล้วมันจะเกิดขึ้นจริงอย่างนั้นไม่ต้องคาดหวังไม่ต้องรอคอยนะคะเมื่อไหร่เมื่อนั้นเมื่อเราคู่ควรค่ะไปแล้วแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะบ๊ายบาย